สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน ตอนนี้พี่บายมาอยู่ที่ มารีเบโร Showground นะคะ Showground นะคะเพื่อนนี่อยู่ในโซนของวัวนะคะวัวงามพี่น้องวัวงามนะคะ เพื่อนมีการอันแข่งขันนะคะประกวดงัวว่าหันนั่นเพื่อนพันธุ์ใหญ่นี่ไม่รู้ตัวไหนชนะนะพี่น้องตอนที่วันนั้นตัดสินข่อยบ่ได้อยู่แม้พี่ใบไม่ได้อยู่ตรงนั้นเนาะพี่น้อง แต่คิดเอาเองนะเพื่อนประมาณนี้นะคนใส่เสื้อสีเขียวเนี่ยพี่น้อง ที่จูงอยู่เนี่ย เพราะว่ามันงามมากเนี่ยคนใส่เสื้อสีเขียวเนี่ยพี่น้อง เบิ่งงามทุกตัวนะคะอ้วนนะคะ ตัวดำก็สวยนะคะ ตัวดำก็สวยเด้อพี่น้องนี่ ตัวดำก็สวยนะคะเพื่อน นี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวอันสิเลาะไปเบิ่งข้างๆก่อนพี่น้อง ถามเพิ่นว่าตัวใดชนะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งชัดๆนี่พี่น้อง ชัดๆนี่ งามงามพี่น้อง Excuse me, which one win? The big one?
At the moment, they're doing a pair of them. So it's like these two went into the same class with each other.
Oh. Oh. Oh, and that one?
That's someone else's. That's not ours.
Oh, okay. เบิ่งพี่น้องงามงาม มีแต่งามๆเลยคนละเจ้ากันนะเพื่อนคนละเจ้ากันเนาะโอ้สวยมากพี่น้องโน่นนี่ก็ไปอีกพันเล็กอีกเนาะพี่น้องไซส์เล็กไปอยู่ตรงโน้นนี่กำลังประกวดไซส์เล็กนะคะเพื่อนๆพูดนะ ตรงโน้นกำลังประกวดไซส์เล็กนะคะ เพื่อน นะ พี่น้องกำลังประกวดไซส์เล็กกันอยู่เนาะ นี่พันธุ์ใหญ่ต่างๆนะเพื่อนเบิ้ง มีแต่งัวใหญ่ๆมันคนละเจ้าอยู่เป็นล็อกๆคนละเจ้าเนาะพี่น้องเป็นคนละเจ้าเนาะ นู่นนะคะเพื่อน เบิ้งบริเวณนี้นะคะเพื่อนทางโน้นแข่งม้ากันอยู่เด้อพี่น้อง แข่งม้านะคะ แข่งขันนะคะ แข่งม้าแล้วก็กำลังแข่งขันนะเพื่อน เออ อ่านขี่ม้าข้ามรั้วเนาะ เพื่อนไหนเบิ้งพี่ไปสิย่างเลาะไปเบิ้งไปเบิ้งนะคะ ตามไปเบิ้งนะคะ มีเพื่อนอยู่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะเพื่อน ขี่ม้าข้ามเครื่องกีดขวางเนาะ ให้เบิ้งพี่น้องเอ้ย มามุมนี้หน่อย มีหูเขาบ่ล่ะ โอ้งานประจำปีทุกปีนะคะเพื่อนจนถึง3 ทุ่มนะจนถึง3 ทุ่มเขาจะจุดพลุนะ เพื่อนๆเขาจะจุดพลุตอน3 ทุ่มเนาะ จุดพลุเฉลิมฉลองนะคะเพื่อน ในงานประจำปีเบิงพี่น้องเบิงคนตรง stadium คนเยอะนะ เพื่อน คนเยอะนะ นี่พี่น้อง เบิงคนเบิงคนนะคะ เบิงผ้ามาเบิงผ้ามาเลาะนะพี่น้อง งานในเมืองมาริโบโรนะคะ ส่วนดื่มก็ดื่มนะคะ ส่วนชมก็ชมนะคะ โอ้ยอันนี้แข่งมอไซค์จ้ะ ขับมอไซค์พี่น้องอันนี้ขับมอไซค์ เบิ่งเด้อจ้ะโอ้เดี๋ยวเด้อท่านบอพี่น้อง โอ้ท่านบอ พี่น้องขับมอไซค์ มาดูพี่น้อง พี่น้อง มา ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว จ้าล่ะโอ้ย ขับโชว์มองนี่เลยเพิ่นพี่น้องมันยกล้อ ว่าท่าน sorry
Juste au bas. Juste devant une moto, là. Oui, je suis aux barrières. Sur une barrière. Il y a les motos, là.
น้อง โอ้ยพี่น้อง
Non, t'as des motos. Il y a une des barrières. Si tu regardes les chevaux, barrière à droite.
ว้าว